สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมีดพับอีกหนึ่งตัวที่ ตัวแบรนด์เองเนี่ย มีชื่อเสียง นะฮะโด่งดังนะฮะและได้งานผลิต จาก Made in USA เลยครับ ซึ่ง หลายๆท่านเนี่ยจะชอบมากๆนะครับสำหรับ งานที่ผลิตจากโรงงานที่ USA นะครับ Made in USA นะฮะ คืองานอเมริกานั่นแหละเรียกง่ายๆภาษาบ้านๆแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น แบรนด์ Buck นะครับ มีดจาก Buck นะครับ อ๋อ เสริมนิดนึงนะครับ มีด Buck เนี่ยมันจะมีของปลอม <laughs> ของปลอมซึ่งไม่มีในโมเดลการผลิตของแบรนด์ของเขาโดยตรงเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ท่านใดที่ ไปหาซื้อก็ ถ้าอยากได้ของแท้ก็ดูดีๆนะครับ แต่ถ้ารับได้อยู่แล้วว่าจะ ผมจะซื้อของปลอมมาใช้เนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนั้นแล้วแต่นะครับ สิทธิ์ใครสิทธิ์ท่านนะครับ คือผมไม่ได้ จะบัฟมีดปลอมมีดแท้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ถ้าเราอยากได้ของแท้เนี่ยก็คือเพิ่มเงินอีกหน่อยนึงไปเอาของแท้ดีกว่านะครับ ซึ่งวิธีสังเกตได้ง่ายว่าปลอมแท้คือ ตัวกล่องมันจะเหมือนกันเลยเนาะกล่องสีเหลือง วิธีสังเกตได้ง่ายคือตัวของปลอมมันจะถูกมากๆนะครับ ถูกยังไงคือ มือหนึ่งเนี่ยจะเรทราคาอยู่ที่ประมาณ 300นะ300-400 500นะครับ ซึ่ง มีด Buck ในเรทราคานี้มันไม่ค่อยมีนะครับเผลอๆไม่มีเลยนะครับ ส่วนใหญ่ตัวเริ่มต้นของเขาเนี่ยที่ผมเห็นของแท้นะจะเป็น Buck ตระกูลซีรีส์ Buck 110 Slim นะครับตัวที่มันเป็นด้ามจับ FRN แบบนี้ตรงบางนะครับ ผมเคยรีวิวไว้ในช่องอยู่ หรือว่า 112 นะฮะเคยรีวิวไว้ในช่องอยู่นะครับ ตัวนั้นเรทราคาจะเริ่มต้นที่1ถูกสุดที่ผมเห็นนะ 1,150 บาท หรือว่า 1,200 1,300 1,400 แล้วแต่ร้านนะครับเรทจะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเริ่มต้น นะฮะส่วนตัวที่ถูกกว่านี้ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ แต่ที่เห็นของแท้เลย และ Made in USA เนี่ยที่ยังขายมือหนึ่งอยู่ก็คือตระกูลนั้นนะครับ โอเค2นาทีแล้วนอกเรื่องไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ เล่าสู่กันฟังละกันเนาะ ตัวนี้ เป็นมีด Buck นะครับ มีด Buck รหัสรุ่นจะเป็น Buck 345นะครับ โลโก้อาจจะจางนิดนึงเนาะนี่ฮะเห็นไหมฮะ345 USA ซึ่ง Made in USA นะครับ ตัวสัญลักษณ์ด้านล่างเนี่ยจะเป็นบอกปีการผลิตนะครับ ซึ่งไปดูในเว็บไซต์ได้ ตัวนี้เป็นรุ่น Buck Vantage นะครับ ชื่อรุ่นมัน Vantage Select ถ้าผมจำไม่ผิดนะ Vantage Select ซึ่ง มีดซีรีส์นี้จะมีทั้งด้ามจับที่เป็นไม้เป็นFRN แบบนี้ นะครับ แล้วก็ใบจะมีทั้ง ตัวใบเริ่มต้นแบบนี้คือเป็นใบ 420HC หรือแม้แต่ใบ S30V ก็มีนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมเห็นล่าสุดจะเป็นใบ 13C สเตนเลสแซนวิก 13C หรืออะไรนี่แหละฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณนี้ ตัวนี้เป็น Buck Vantage นะครับเรียกสั้นๆว่า Buck Vantage ก็ได้เนาะ rate ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 ปลายๆนะครับประมาณ 1,600 ถึง 1,900 นะครับไม่เกิน 2,000 นะครับตัวนี้ ตัว Buck Vantage ตัวเนี้ย ผมว่าจับถือดีมากๆเลยนะครับเขาออกแบบมาได้แบบ ละมุนมืออ่ะพูดง่ายๆคือละมุนมือนะครับแถมคลิปเหน็บเป็นแบบ Deep Carry ด้วยนะครับก็คือ เวลาพกกับกระเป๋ากางเกงอ่ะมันจะซ่อน ตัวท้ายมีดนะครับทำให้ไม่โผล่นะครับซึ่งจะดูสุภาพขึ้นนะครับไม่ดูคุกคามเวลาพกไปที่สาธารณะเนาะ ระบบเปิดตัวนี้ มี2แบบนะครับคือเป็น flipper กับ thumb hole นะครับ thumb hole ก็เปิดง่ายนะครับ ประมาณนี้ เปิดง่ายสุภาพไม่ต้องแบบ โชว์เปิดแบบ ฟุบฟับแบบ เร็วเพื่อให้คนตกใจอะไรอย่างนี้นะฮะก็คือเป็นมีดแนวสุภาพนั่นเองนะฮะ สามารถดีดเปิดได้ไหมสามารถดีดเปิดได้นะครับ ผมไม่ค่อยถนัดนะฮะ ดีดเปิดได้นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่ง จะเป็น flipper เปิดเร็วนะครับตัวนี้ แต่มันก็เปิดไม่เร็วเท่าไหร่ครับเพราะว่า มีดพับรุ่นนี้ มันไม่มี ball bearing นะครับเป็นแหวนทองแดงธรรมดานะครับ มันก็จะเปิด ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะฮะ ต้องสะบัดช่วยนิดนึง นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งผมว่าเปิดแบบนี้สบายกว่า <laughs> เปิดแบบนี้น่าจะดีกว่านะครับเปิดธรรมดา โอเคระบบเปิดไป2ระบบเนาะ ใบมีดวัสดุจะเป็น 420 HC นะครับซึ่งเป็นเหล็ก ตระกูล เป็นเหล็กสแตนเลสก็ว่าได้นะฮะ เป็นกลุ่มสแตนเลสซึ่งจะทนสนิมมากๆนะครับ แล้วก็คุณภาพของเขาเนี่ยมีด Buck ทั้งมีด Buck แล้วก็ เหล็กของครีม Leatherman เนี่ยที่เป็น 420 HC เหมือนกันเนี่ยดีมากๆเลยนะครับดีกว่า แบรนด์จีนนะครับดีกว่าแบรนด์จีนบางรุ่นที่เป็นเหล็กกลุ่มเดียวกันอย่างเช่น 420 HC หรือแม้แต่ 440C นะครับส่วนตัวนะนี่ส่วนตัวผมว่าคุณภาพเขาดีกว่า นะครับหมายถึงว่าการรักษาคม การรับคมง่ายต่างๆแล้วก็ การทนสนิมอะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งตระกูลพวกนี้มันทนสนิมอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ารักษาคมก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบดีมากเหมือน D2 แบบรักษาได้นานความแข็งอะไรขนาดนั้นนะฮะ แต่มันจะเป็นมีดที่ว่าไว้ใช้งานทั่วๆไปได้นะครับ เนี่ยความคมประมาณนี้ ใช้งานทั่วๆไปได้ แล้วก็รับคมได้ง่ายนะครับรับคมได้ง่าย อะไรประมาณนี้เนาะ ตัวใบมีดเนี่ยความยาวใบมีดเนี่ยประมาณ3นิ้วนะครับประมาณ3นิ้วถึง3นิ้วนิดๆประมาณ3นิ้ว 3.1 3.2 เลยเนาะ เอาให้พอเห็นภาพนะครับซึ่งทรงใบมีดก็ เป็นทรง คล้ายๆ drop point นะครับทรง drop point เหมาะกับการใช้งานมากๆนะครับเห็นไหมฮะ เพราะว่าตัวมีดเนี่ยท้องมีดมันจะโค้งอย่างนี้นะผมจะชอบมีดทรงอย่างนี้มากๆนะครับเพราะว่า มันเหมาะกับการใช้งานนะฮะเช่นปอกผลไม้หั่น ผลไม้นะครับทำอาหาร ซอยพวกเนื้อย่างอะไรต่างๆเงี้ยนะฮะ แล้วก็ปลายแหลมอย่างเงี้ยฮะเหมาะสำหรับ แทงกรีดนะฮะ ปอกหั่นต่างๆนะครับจับถือก็ถนัดมือมากๆนะครับ ทั้ง reverse grip แล้วก็ จับแบบธรรมดาอย่างนี้นะ ตัว มีดเนี่ยสันมีดเนี่ยไม่มี jimping นะครับแต่ก็ มีส่วนเว้าส่วนโค้งอย่างนี้ให้วางนิ้วได้นิดหน่อยนะครับ เนี่ยก็ถือว่าถนัดดีด้านล่าง มีร่องนิดหน่อยนะครับไม่ได้เข้าไปลึก แล้วก็มีตัวนี้ซึ่งผมชอบมากนะครับเป็นกาดนิ้ว นะ เวลาเก็บก็ปลอดภัยนะครับเราจะได้รู้จังหวะมีดเนาะเวลาเก็บ จะเผื่อเปิดปิดเร็วเห็นไหมฮะเราจะรู้ว่าจังหวะมีดมันพับเก็บแล้วนะอะไรเงี้ย นี่ฮะจะได้ไม่เผลอแบบงับนิ้วตัวเองนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ไม่มีสกรีนโลโก้อะไรครับฝั่งนี้มีสกรีนโลโก้ Buck นะฮะตรงนี้บอกชื่อรุ่นนะฮะ ตัวด้ามจับเนี่ยจะเป็นFRN นะครับทั้งสองฝั่ง นี่ฮะ FRN ก็เป็นพลาสติกเสริม ไนลอนนั่นแหละฮะเสริมใยแก้วต่างๆให้มันแข็งแรงขึ้นให้มันเหนียวขึ้นเนาะ ตัวด้านในมีเฟรมสเตนเลสนะครับ เฟรมสเตนเลสนะฮะ ระบบล็อกจะเป็น liner lock นะครับ liner lock เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นเฟรมสเตนเลสเข้ามาขัดกับใบมีดนะครับซึ่งความแข็งแรงก็ถือว่าอยู่ในระดับดีเลยครับถือว่าแข็งแรงนะครับใช้งานทั่วไปไม่ต้องห่วงครับแข็งแรงอยู่แล้วครับ แถมแบรนด์เป็นแบรนด์อเมริกานะครับแบรนด์ Buck นี่สุดยอดอยู่แล้ว นะฮะ ไม่มีรูร้อยเชือกร้อยพาราคอตนะครับแต่มีคลิปเหน็บให้เป็นคลิปเหน็บสเตนเลสนะครับย้ายฝั่งได้นะครับคลิปเหน็บ สามารถสลับฝั่งซ้ายขวาได้นะครับ โดยการขันน็อต2ตัวนี้เนาะแล้วก็ฝั่งนี้ อันนี้สลับคนถนัดขวานะครับ แล้วก็ ความยาวโดยรวมเนี่ยถือว่าจับถือดีมากๆเลยนะครับเห็นไหมฮะ ออกแบบมาดีนะผมว่าจับแล้วละมุนมือดีนะครับมีดรุ่นนี้ นะฮะ สวยเลยนะครับผมเคยรีวิวไว้ตัวหนึ่งเป็น ด้ามสีเขียวนะฮะเป็น Vantage Select OD Green หรืออะไรหรือเปล่าครับผมจำชื่อรุ่นเต็มๆมาไม่ได้เนาะแต่ว่าด้ามจับจะเป็นสีเขียวซึ่งตัวนั้นก็ขายไปแล้วนะครับหายากนะครับสีนั้น หายากมากๆตัวนี้ก็ได้มาอีกตัวนะครับ เป็น ด้ามจับสีดำนะครับรุ่นปกติทั่วไปนะครับ เนี่ย ตัวผิวใบมีดเนี่ยเป็น เขาเรียกว่า ผิวซาตินหรือเปล่าฮะเนี่ยที่เป็นการปัดปัดปัดอย่างเงี้ยส่วนด้านบนเนี่ยครึ่งด้านบนเนี่ยจะเป็น ขัด stone wash นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ก็ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องรู้ก็ได้นะครับว่ามันเรียกว่าอะไรเพราะว่าใช้งานจริงเราก็ไม่ได้สนใจพวกนี้แล้ว นะฮะแต่ว่ารู้ไว้นิดนึงก็ดีนะครับเกี่ยวกับผิว stone wash เนี่ยข้อดีของมันเลยคือเวลาเราใช้งานมีดไปเนี่ย ไม่ว่าจะหั่นโดนอะไรเนี่ยแล้วมันเป็นรอยขีดข่วนเนี่ยผิว stone wash เนี่ยมันจะทำให้มีดยังดูสวยอยู่นะครับเพราะว่า มันมีรอยขีดข่วนอยู่แล้วนะฮะมันก็มองไม่ค่อยเห็นรอยเดิมรอยใหม่ที่ว่าเกิดขึ้นมานะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็น่าพกน่าใช้งานนะครับเพราะตัวมันบาง ตัวนี้แนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับ มีด ในเหรียญไม่เกิน 2,000 เนาะคู่แข่งของเขาโดยตรงเลยก็จะมี Spyderco Tenacious นะครับซึ่งวัสดุ ใบมีดเนี่ยจะเป็น 8CR ซึ่ง เกรดเนี่ย ในความรู้สึกผมเนี่ยเกรดจะต่ำกว่าตัวนี้นะครับเกรดจะต่ำกว่าตัวนี้ ถ้าใช้งานจริงๆตัวนี้จะดีกว่า 420 HC เนี่ย แล้วก็อีกตัวจะเป็นที่เป็นแบรนด์ดังๆนะ ก็จะเป็นOntario พวก Rat Model 1 นะครับ Model 2 ที่ราคาไม่เกิน 2,000 ประมาณนี้นะครับเพราะนั้นก็ตอนนี้ได้อัปเกรดวัสดุเป็น D2 ไปแล้วนะครับอันนั้นก็ สุดยอดมากๆนะครับ ซึ่งความชอบก็แล้วแต่ ความชอบนะครับว่าชอบทรงไหน ถ้าชอบมีดเนี่ยแบบสวยคลาสสิก สุภาพนะครับ จับถือถนัดมือก็แนะนำตัวนี้เลยครับ กับ Buck Vantage Select นะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวคร่าวๆนะครับ นี่ฮะมีโลโก้เป็นทั่งตีเหล็กนะครับตัวนี้โลโก้เขานะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับกับการรีวิวคร่าวๆนะครับกับ Buck Vantage Select นะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมันเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะครับ นี่ฮะ ส่วน ถ้าจะหาซื้อเล่มนี้เนี่ยก็มีขายทั่วไปเลยครับทั้งร้านค้าต่างๆ ที่เป็นหน้าร้านหรือว่าจะเป็นร้านออนไลน์ นะฮะร้านพวก outdoor ต่างๆมีหมดเลยนะครับหาซื้อง่ายครับหาซื้อไม่ยากสีธรรมดาพวกนี้ แต่ราคาก็อย่างที่บอกไปครับอยู่ในเรท 1,600 ถึง 1,900 นะครับแล้วแต่ร้านแล้วแต่ช่วง โปรโมชั่นเขานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กับการรีวิว นะฮะตัว Buck Vantage Select นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ